We must reach for.
เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Aummer Gaming นะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในเกม RoV นะ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเทคนิคการเล่นด้วง หรือว่า kriknak นะครับ วันนี้มากดกับน้องเอ็มแล้วก็พี่เจนะครับ น้องเอ็มนี่เล่นคิกซี่นะครับ พี่เจนี่เล่นแก๊กนะครับ ก็ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปดูในเกมนะครับ ผมก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe นะครับ และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอคนละ 1 กระดิ่งเลย แค่กดกระดิ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปรับชมในเกมกันเลยครับผม ไปกันเลยโอเคครับผมตัดภาพมาที่เกมนะ ก็เกมนี้เป็นเกมที่ผมอัดแล้วนำมาพากย์นะครับผม ก็ถ้าผมเล่นไปพูดไปมันพูดไปไม่ได้เนาะเพราะว่าผมเปิดไมค์เกมนะครับผมก็เลยพูดไปเล่นไปไม่ได้ขอมาพากย์ก็แล้วกันนะ คือถ้าผมอัดอ่ะมันไม่ได้ยินเสียงอยู่แล้วนะครับผม ก็ขอมาพากย์ใหม่แล้วกันนะครับ ก็เล่นด้วงก็ให้อัพ1มาฟาร์มนะครับ แล้วก็เริ่มฟาร์ม blue เลยนะ ด้วงนี้ คือด้วงนี้ไม่ว่าเลนมังกรเล็กจะอยู่เลนไหนนะครับ แนะนำให้เริ่มฟาร์ม blue ตลอดเลยนะครับ เพราะว่าด้วงสำคัญกับ blue มากๆนะครับผม ถ้าด้วงไม่มี blue นี่พิการเลยนะครับ เพราะว่าใช้ mana เยอะมากๆ เล่นด้วงก็พยายาม ฟาร์มเร็วๆนะครับ เพราะว่าด้วงเป็นตัวที่ฟาร์มเร็วเนาะ ซีซั่นนี้นะครับด้วงก็โดน nerf ไปแบบเยอะมากนะ แบบครึ่งนึงอะ damage จาก100เหลือ50นะ ช่วงต้นเกมด้วงก็จะ กากๆนิดนึงนะครับ เล่นด้วงก็อัพ skill 1นำนะครับ ก็ตั้งเป็นพลังโจมตีชีวิตน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าเวลาเราปล่อยด้วงออกไปเนาะ มันจะได้ไป แบบตัวเหลือแค่ 1% นะครับผมกำลังจะตายเราปล่อยด้วงเข้าไปเนี่ย ก็จะทำให้ฝั่งตรงข้ามตายนะ ถ้าเลือกพลังชีวิตน้อยที่สุดเนาะ เลนล่างครับเหมือนมีประเด็นนะ น่าจะได้อยู่นะครับ เพราะเขาอยู่3ตัวนะ ถ้าเขาได้แล้วก็ไปเดินกลางเลยนะครับผม โอเค เดินไปตอดกลางเลยครับผม ดีแลกเหมือนจะเอาสปินมาด้วยนะครับผม เชือบเชือบปึ๊บ โอ้โห ไม่ตายนะครับ ถ้าเรามีพานิชดีแลกตายแน่นอนครับเมื่อกี้ ก็มารอมังกรเล็กนะครับผม ด้านบนเขาโซนอยู่3ตัวเลยนะ เอลสุ แล้วก็ซานิต ตัวรวมเขาอะไรวะผมลืม เซเนียล โอเคครับ รีบฟาร์มมังกรเล็กเลยนะ แล้วไปโผล่กลางต่อนะครับ ด้วงนี่มันเก่งเลนกลางมากเลยนะ ดีแลกน่าเล่นมากเลยครับผม จัดดีแลกสักหน่อยแล้วกัน ปึ๊บ โอ้โห ชิบหายละ เจอซานิตนะครับ อย่างนี้ต้องแลกครับผม กดเกิดเลยก็ได้นะครับผม เพื่อให้การเงินในช่วงต้นเกมเราไม่ตามมากนะ อันนี้ผมก็จะรีบฟาร์ม blue แล้วไป gank บนเลยนะครับ โอ้โห คีแตกว่ะ นี่คือเป็นข้อดีของการใส่ rune คีมา1เม็ดนะครับ เวลาคีแตกละคีแตกเราจะได้ฟาร์มเร็วนะครับ ถ้าเลนบนไม่มีประเด็นก็เปิดมังกรได้นะครับ เพื่อนๆว่ามังกรแผ่นนี้สำคัญไหมครับ ก็ไม่สำคัญนะ คือเอาตรงๆอ่ะ creep เลนยังได้เลเวลและเงินเยอะกว่ามังกรเลยนะ เพื่อนๆดูมังกรที52เหรียญเท่ากับ creep ตัวหนึ่งอะเซเนียลมายังไง เฮ้ย พี่เจ stun นะครับ โอ้โห สวยอย่างนี้ อ้าว เซเนียลกระโดดผิดทาง กระโดดผิดชีวิตเปลี่ยน สวยครับผม โอ้โห ตัวดีแลกนี่มันสุดยอดจริงๆ เล่นป่าก็พยายามแท็กกลางนะครับ จะทำให้เรามีเงินเนาะ เล่นล่างมีประเด็นนะครับ ซานิสเดินเหมือนจะเข้าแดงเราด้วยนะ เราเดินหนีนะครับ ถ้าเราไปโดน ulti ซานิสเราตายแน่ แต่ตอนนี้ซานิสใช้ ulti ใส่กับคีไป เฮ้ย ดูดพี่เจ ไม่ได้ดูดนะครับผม เราไม่ต้องตามนะครับ ถ้าเราเลื่อนโลเราก็พยายามฟาร์มแล้วก็รอรีเลือดกลับบ้านนะ เดี๋ยวฟาร์มตัวนี้เราก็รีเลือดกลับบ้านเลยนะครับ เกมนี้ก็ต้นเกมเปิดมาสวยนะครับ การเงินเราไม่ได้ห่างกับซานิสมากนะ โอเคครับผม เดี๋ยวไปฟาร์มตาม timing เราต่อนะ ฟาร์ม blue นะครับ เอาตรงเกมนี้เราควรไปย้ำเลนล่างบ่อยๆก็ได้นะ เพราะเลนล่างมันฆ่าง่ายแล้วล่ะ เป็นลูกนะ เป็นลูกมันแบบมันเจอฟอร์เรนเป็นก่อขาวมันก็หายแล้วนะครับผม โดนระบำใส่เยอะๆเนาะ กับด้วง ulti ใส่ แต่ตอนนี้เลนบนเหมือนจะโดนลุมครับผม ต้องไปกันป้อมช่วยหน่อยนะครับ ถ้าเราเดินไปล่างเลนบนแตกแน่นอนครับผม ขอกระโดดใส่เอลสูนิดนึงได้ป่ะ damage แรงแค่ไหน ก็ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผม แผนนี้เห็นได้ชัดเจนเลยว่าด้วงแม่งเบามาก เลนกลางเหมือนเห็นดีแลกนะครับผม ลองเจิมดูไหม นี่ไง โอ้โห มีเคียวนะครับ ถอยออกมาเลยนะ อย่างน้อยเขาก็เสียเคียวแล้วนะครับผม ปึ๊บ ซานิสยังไม่แตะบูเลยนะครับ เลนล่างน่าเล่นมากเลย แต่พุ่งติดคือเอา เซเนียว่าไง ลองเจิมป่ะเพื่อน ลองเจิมเปล่า เซเนียลมา save นะครับผม ไม่ได้อยู่แล้วนะ เราถอยกลับไปฟาร์มของเราดีกว่านะครับ รีบทำตังค์ให้ได้เยอะที่สุดครับ เวลาเล่นด้วงนะ เพราะถ้าร่วง late game เข้า 15 นาทีมาเนี่ย เล่นไม่ค่อยไหวนะครับ ถ้าแบบไม่ดักพุ่ม ดักฆ่าก่อนจะ fight นะครับผม ด้วงแม่งไก่ไปเลยนะครับ อย่างนี้รีบเคลียร์กลางแล้วก็เดินหนีครับผม เอาซานิตมาอึ๊บโอเค ดีนะที่เรายังมือไวนะครับถ้ามือช้ากว่านี้คือแตกนะครับ เอาเลนบนแตกขอส่วนซานิดหน่อยนะครับ จะวัดกับเราเหรอเพื่อน โอ้โหไม่ไหวนะครับไม่ไหวก็ถอยก่อนนะไปตั้งหลักแล้วค่อยกลับมาสวนนะครับโอ้ยเซเนียลน่าเล่นมากเลยนะ ฮึบ โอ้โหไม่ตาย อย่างนี้เราต้องถอยเลยนะครับไม่ไหวละไม่ไหวที่จะอยู่เคลียร์แล้วนะครับผมอ้าวฟอร์เรนโดนลุกไล่นะครับผมชิปหายเลย แต่ตอนนี้เราต้องไปเคลียร์กลางก่อนนะครับ อย่าเพิ่งห่วงฟาร์มนะครับถ้าป้อมแตกไม่คุ้มมาถ้าป้อมแตกมาไม่คุ้มนะครับ โอ้โหเอลสูโลขนาดนี้ถ้าเราไม่ไปเก็บงานก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ เอาเอลสูตายแน่นอนครับผม อ้าวยังไม่เสียเขียวเลยนี่ ซานิดยังไม่เกิดนะครับก็ปนบับแดงเลยนะครับ คิวๆครับเกมนี้ วะไม่ได้นะครับเซเนียล มีเซเนียลนะปึ๊บ โอ้โหต้องบอกเลยว่าด้วงนี่เป็นตัว burst tank ที่ดีมากเลยนะครับผมช่วงต้นเกมเนี่ย burst assassin แต่ตอนนี้ฟอร์เรนตายว่าจะวิ่งมารับฟอร์เรน ตายซะงั้น <coughs> ขออภัยนะครับผม ช่วงนี้ก็เป็นหวัดนิดนึงนะครับผมเครื่องก็ lag ด้วยนะ โอ้โหแตกหมดทีม โอ้โห ยับเยินครับผม ชิบหายแล้ว เหมือนเขาจะเดินเข้าฟ้าแล้วนะครับถ้าเราเดินเข้าฟ้าเรานี่เรามีศพแน่นอนครับผม เคลียร์กลางนะครับรอคลิปเดินมาแล้วก็โดดใส่คลิปแล้วก็ถอยนะ โอ้โหถอยรอดปะเนี่ยวะ รอดอยู่ ก็ คือเวลาเรากดถอยนะครับคือเวลาเรากดแบบยังไงอะเดินถอยนะครับอย่าไปกดโจมตีนะครับเดี๋ยวมันจะเดินงึกๆงักๆนะครับแล้วก็จะถอยไม่เป็นเนาะ อย่างนี้เราเข้าหลังนะครับได้ค่า1ตัวแน่นอนนะครับโอเคแตกครับผมเฮ้ยได้หมดตี้เลยเปล่าวะเซเนียลเนี่ย เอลซูก็โดนนะครับเอลซูโดนปิดอ้าวเอลซูตายแล้วนะครับอ้าวเซเนียลว้าไป ไม่รอดอยู่ดี แต่เอลซูกดเกิดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเคลียร์ล่างหน่อยแล้วกันนะครับผม รู้เขาดันล่างมานะ บนแตกว่ะ อย่างนี้เดี๋ยวเราดันล่างแล้วก็ไปตีคองเลยนะครับพยายามดันเวฟให้สูงแล้วค่อยมาเอาคองนะครับ โอเคครับผม เหมือนจะได้กลางด้วยนะครับไฟนี้ถือว่าคุ้มครับผมคุ้มจัดเลยเปิดคองเลยนะครับสร้างความได้เปรียบนะ ด้วงเป็นตัวที่ burst ของเร็วมากนะครับ สังเกตนะครับ เวลาด้วงกด skill หนึ่งนี่แล้วก็ไปกดโจมตีนะครับ มันจะลด cooldown ด้วยนะ มันจะลดประมาณ2คือตอนแรกมันจะลด3วิใช่ปะมันจะ up level ละ1วิ แต่ผมไม่รู้มันลดเท่าไหร่ ลองตีดูครับผม โอ้โห ลดไป4วิเลยว่ะ เยอะนะ อ้าว ดีแลกแตกนะครับ อ้าว ไม่ตายว่ะ ปล่อยด้วงไปครับผม นี่คือผลดีของการตั้งพลังชีวิตโจมตีน้อยที่สุดนะครับ เวลาปล่อยด้วงเนาะ แบบตัวใกล้ตายแล้วปล่อยตัวด้วงของเราไปทำ damage นะครับ แบบนี้ ก็แบบ มีสิทธิ์ลุ้นนะครับ โอ้ ขออภัยครับผม อ้าว แตกไปดีครับ คิกซี่ ถอยเลยนะครับ ไม่ควรบวกนะ ช่วงนี้เป็นหวัดนะครับ ขออภัยด้วย ไม่ได้ลงคลิป ลุกยังอยู่ล่างนะครับ เดี๋ยวดักกลางแล้วกันนะครับ บางทีมีตัวโผล่มาค่ะ อ้าว เซเนียล อึ๊บ ต้องปล่อยคองก่อนนะครับ เดี๋ยวคองหมดเวลาทิ้งฟรีๆ อ้าว แตกแน่นอนครับผม เซเนียล โอเค ปล่อยด้วงไปแล้วก็ skill ulti เลยครับ กด punish ไปปึ๊บ burst ได้ดีมาก สวยจัด เคลียร์บนหน่อยก็ดีนะครับผม creep บนทั้ง2 wave นุ่น พยายามเร่ง speed ก่อเกิดแล้วครับ โอ้ my god เหมือนว่าลูกจะเปิด ulti แล้วนะครับผม สวนเขาหน่อยไหม อ้าว ยังไม่เปิดนี่ว่ะ แต่ก็ตายอยู่ดีครับผม โดน burst โลขาวไป แตกเลยครับ ถอยยาวเลยนะครับผม ถ้าเราอยู่ต่อเราก็เป็นเหยื่ออารมณ์ของเจ้าตัวซานิสนะครับ อ้าว ดีแลกว่าไง burst ได้ไหม โอ้ชิบหายละซานิส อึ๊บ ขอรอดเถอะเพื่อน สวย สวยน้องเอ็มสวย อ้าว เอลซูเกิดนะครับ เดี๋ยวไม่เสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวเดินออกไปเดี๋ยวโดนกระสุนยิงหน้านะครับผม อ้าว เอลซูเล็งอะไรครับผม อ้าว ยิงเล็งไปแล้วต่อนนิดนึงได้เปล่า พึบ โอ้โห คลิปหมดนะครับ ถอยด่วนเลย อย่างนี้ถอยด่วนเลยครับ อยู่ไม่ได้ เดี๋ยวเราก็ปล้นสักเวฟนึงแล้วกัน ปล้นคลิปฝั่งตรงข้ามนิดนึงแล้วกันนะครับ กลับไปฟาร์มต่อครับผม ก็ตอนนี้ของเราแบบตันแล้วนะ เวลาผมเล่นผมไม่ค่อยได้ซื้อเคียวมาไว้ล่วงหน้านะ เพราะว่าเครื่องแหลกกดไม่ทันนะ เวลาซื้อของแม่งแหลกมากนะครับผม เลนบนมีประเด็นนะครับ อย่างนี้ต้องไปเจิมนิดนึงนะ โอ้โห ลูกว่ะ อุ้ย ขอกระโดดหนึ่งทีเพื่อน โอ้โห ชิบหายเลย ถอยเลยนะครับ อ้าว อ้าว ติดคือด้วย ชิบหายละ ออกด่วน โอ้โหผมขออภัยนะครับ เป็นหวัดนะครับช่วงนี้ขอโทษจริงๆในภูมิมีใครหรือเปล่าเอาเอลสู้ แตกไปดิ เอาดีแหละขอแลกหน่อยโอ้โหเมื่อกี้จะถอยก็ถอยได้นะครับโอ้โหออกมา อย่าตามฉันมา จุกหนึ่งที <laughs> ต้องรอดแล้วโอ้พานิดไป อ้าว โบเข้าหน้ากูเฉยเลย ไอ้ลูก โอ้โหแม่งโบเข้าหน้าผมเฉยเลยครับ แตกหมดทีม very good ขออภัยนะครับเวลาแบบผมพูดคำหยาบหรือว่า เป็นหวัดนะครับขออภัยจริงๆนะครับ ตอนนี้มังกรแล้วก็ Dark Slayer เกิดเลยนะ ตอนนี้พี่เจบอกให้ตีมังกรครับแต่ฟินิกซ์เหมือนจะเดินไปทำอะไร เอ่ยนะนานแน่ไปตี buff แดงนะ ไม่เป็นไรครับผม โอ้โหฝั่งตรงข้ามได้คองแล้วนะครับผม ความชิบหายบังเกิดละ เฮ้ยตรงกลางน่าเล่นมากเลยครับไปดักสักตัวไหม เขายังไม่เดินมาเลยนะครับซานิสกับลูกนะผมกล้าเดินเปิดให้เพื่อนเลยนะ พยายามดูแถบครับบางทีเจออ้าวว่าไง ว่าไงเซเนียลอ้าวมาอย่างนี้เหรอครับ ต้องถอยก่อนนะกระโดดหนึ่งที ชึบถอยมา อ้าว โอ้โดนซานิสสับครั้งเดียวหายเลย ต้องกดเกิดมาบวกแล้วนะครับไฟนี้อาจจะเป็นไฟสุดท้ายที่เราจะได้บวกนะครับโอ้โหลุกแม่ง ขนาดนี้เลยเหรอวะ โหดเกิน เอาลูกเอาลูกเอาลูก เอา นี่แหละครับเกมแม่งชอบแหลกนะแบบนี้เลยครับ โอ้โหดีแหลกผมต้องไล่ให้สุดว่ะถ้าไล่ไฟนี้ชนะเราได้มังกร ตายครับผม <laughs> ตายเฉยเลย โอ้ถ้าไฟเมื่อกี้เราชนะเราได้มังกรเลยนะครับผมได้มังกรแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะได้ป้อม2ป้อมนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมก็เกมมีผิดพลาดได้นะครับผม เวนเอ้ย แม่งดังชิบหาย อ้าวเขาได้มังกรแล้วนะครับ ผมว่าเราต้องทำภารกิจปล้นป้อมไหมทุกคน ทำภารกิจปล้นป้อมไหม โอเคนะครับตีบับแดงก่อนนะ เพื่อนๆเห็นคลิปของเราไหมครับ คลิปของเราตัวหนึ่งแม่งไปอยู่สุดของคลิปของศัตรูเลยครับ บอกให้เพื่อนบวกเลยนะครับแล้วเราพยายามดันป้อมนะเพื่อไม่ให้เขากลับมานะ เหมือนเขาจะกลับมานะเดี๋ยว วาร์ปหน่อยอ้าวไม่กลับว่ะ ยังอยู่ครบตี้นะครับแต่เซเนียลเหมือนจะกลับมานะแต่ไม่น่าจะกลับทันแล้วล่ะผมเป็นด้วงนะครับ มีกอเกิดด้วยนะแตกแน่นอนครับผม โอ้โห late game บอกแล้วด้วงอยู่ late game เล่นยากนะครับผมวิธีเดียวก็คือหลอยป้อมชนะเลย เป็นจังได โอ้โห คลิปนี้นะครับก็ เป็นหวัดนะครับ ต้องขออภัยเลยนะครับ ที่เกิดการจาม และก็คำหยาบต่างๆนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาแบบว่าคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆนะครับผมก็จะพยายามตอบทุกเมนต์เลยนะ ผมก็ตอบทุกเมนต์แหละ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม และเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม โอ้ MVP ว่ะเรา ก็คลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้แล้วนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผม คลิปหน้าครับผม บาย ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ 11 ว่ะ โอ้โห 17 นาทีอย่างตึง